รถตู้คอมมูเตอร์เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นรถเดิมๆ มีคันเร่งไฟฟ้า เราใส่เป็นผ้าผสมพรีเมียมนะ กับหวีสองเอ่อหวีชั้นเดียว เสริมหู อันนี้หลังยกนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่
ดีครับ
อาการมาตอนแรกอะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ตอนแรกมันก็
เข้าเกียร์ยากใช่ไหม
เข้าเกียร์ยากใช่
เข้ายากเกียร์ไหนบ้างคะ
เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยหลังครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้นิ่มนิ่มกว่าเดิมก่อนเข้ามาก็นิ่มแล้ว
เข้าเข้าง่ายไหมเกียร์
ตอนนี้ก็นิ่มเข้าง่ายอยู่ครับ
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์ว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
ได้ครับหนึ่งง่ายถอยหลังก็ง่ายอยู่ครับ
ก็คือตอนแรกมาเข้าเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยยาก อันนี้หลังยกคือเข้าง่ายขึ้นแล้ว
ใช่ ง่าย
เดี๋ยวเราต้องลองวิ่งลอง run-in ก่อนว่าเป็นยังไง
ได้ครับผม
แล้วก็คลัตช์ความนิ่มเป็นไงบ้างคะพี่
นิ่มมากเลย
อย่าเปิดดูนะ
อืม
นิ่มมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวลองย้ำย้ำคลัตช์ให้ดูหน่อย
ใช่
มีเสียงดังไหมคะ เดี๋ยวเหยียบแช่ไว้เลย ปล่อยค่ะพี่ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่มีเสียงดังนะ
ไม่มีเลยครับเงียบ
อันนี้เราใส่เป็นโครงแท้นะคะ โครงเงียบนะ แล้วก็เดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังเลยว่าสั่นไหม เราใส่เป็นโครงแท้เลยนะคะ โครงสองตอนสามารถให้ตัวได้จะไม่มีเสียงดัง สั่นไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่สั่นใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะพี่ มาจากแถวไหนเอ่ย
มาจากหนองแขมครับ
โอเคค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ